น้ำ
ปั๊มหมดแล้วปั๊มหมดแล้ว
ไม่รู้สตาร์ทรถไปได้เปล่าผมไม่รู้เนี่ย smoke ที่รถพี่แล้วเอารถเข้า เข้าไหม
ลงเครื่องบิน
เพื่อนเพื่อน
น็อก
โอ้ยเหี้ย แพ้
น็อก
สวยพี่ครับสวย ผมเอาอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ผมเอาอยู่ เพื่อนกำลังไปช่วยพี่ มันยิง flare ไม่ได้อะไม่ flare หมดว่ามันยิง
ตรงนี้มี airdrop แต่แต่มันมีตัวตัวเก็บ
สวยพี่สวยสวยพี่สวย
ผมหาอยู่ไม่รู้มันอยู่ไหน
เออเดี๋ยวผม mark ให้ตัวหนึ่งอยู่นี่
น่าจะอยู่ใน smoke นี้
เห็น mark ผมเปล่า
mark อะเห็น
หน้าผมสามตัว
หน้าผม
mark ผมหน้าผมนะ mark ผมเลย mark ผมเลย
เจ็บหนึ่ง
พอเบรกให้ด้วย
หลุมนี้สามตัวหลุม mark พี่สามตัวนะ
โอเคโอเค มันตีกันอยู่มันตีกันอยู่ไม่ต้องสนใจมัน ห่วยเอ้ยมึงก็อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยห่วย กูจะเข้ายังไงเนี่ย รถพี่เหลือนี่หว่าคันนึง
เหลือเหลือเหลือ
โอ้พี่ชาย
ว่า
พี่ยางแตกหมดเลย
ไม่เป็นไร
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้
จะขยับไปเล่นหิน
เหมือนกัน ถ้าเราไปไม่ได้เหรอพี่เอาไงดีวะ
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย
คือเราแม่ง ผมหลุมผมก็มีอ่ะหลุมหน้าผมก็มีอ่ะหลุมเนี้ยก็มี พี่ตามอัธยาศัยพี่ชาย น้องพูดได้แค่นี้อ่ะ
ตรงนี้มีหนึ่งตัวนัด
โอเคโอเคพี่
ถังน้ำมันบังอยู่
พี่ออฟพี่ออฟบนหาผมได้ไหมทำไม กูสมมติเลยเข้าแล้ว
เจ็บผมเจ็บ ผมเล่นไม่ได้แล้ว
ผมว่าผมหมดแล้วมีแค่สองลูก เฮ้ยผมอยู่ในวงแล้วเหรอวะ สวยพี่สวย พกไว้ให้หมด
น็อกหนึ่ง
สวย ผมไม่เห็นตัวอื่นอ่ะ สองตัวนี้
หน้าผม เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย ประมาณประมาณน้ำสองเลย มันยัดมันยัดมันยัดผมมันยัดผม ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบผมอยู่ในวง อยู่ขวาผม อยู่หน้าผมชิดชิดผม
Nice.
Nice shot
ผม
Help you, help.
พี่ผมช่วยไม่ได้พี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย มองผมไว้มองผมไว้เห็นมันแน่มองผมไว้
สวย
สองตัว
Nice.
สองตัวนะ สวย สุดยอด แถมว่ะ
แล้วเรามาเมื่อไหร่จะแชมป์หรอวะ เฮ้ย จุฬาทะเลมากเลยกว่าจะได้แชมป์